ครับ สวัสดีครับ มื้อนี้ผมบ่าวสายล่า พาเพลินมาลงแบ่งไก่ครับ มื้อนี้ผมมีไก่ลงแบ่งอยู่สองตัวครับ เป็นลูกของเจ้ายูทูบครับ ครับ ตัวที่หนึ่งครับ เป็นไก่หนุ่มครับ ลูกของเจ้ายูทูบครับ ครับ ตัวที่สองครับ มื้อนี้ผมก็มีไก่ลงแบ่งอยู่สองตัวครับ เป็นลูกของเจ้ายูทูบทั้งสองตัวครับ ใครสนใจก็ติดต่อมาได้ครับ ที่ 0623049199 ครับ หรือว่าทักทางเฟซของราตรี ลุนบุตรก็ได้ครับ มื้อนี้ครับผมก็มีไก่ลงแบ่งอยู่สองตัวนี่แหละครับ เป็นลูกของเจ้ายูทูบทั้งสองตัวครับ นี่ครับ ตัวที่สองครับ ครับ ตัวที่หนึ่งครับ ครับ ครับ สวัสดีครับ